ในเรื่องของการ กำเนิดหรือการการมาของบุคคลที่โลกรอคอยนะครับ ก็เป็น เป็นเป็นอยู่อยู่ในนะปรากฏอยู่ในความเชื่อของทุกศาสนาลัทธินิกายนะครับ ว่าวันหนึ่งนะครับเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คำว่าเหมาะสมก็คือว่าเหตุการณ์ต่างๆนะครับของโลกนะครับและก็เหตุการณ์ท่านทำนาย ทาง บัญญัติศาสนาเนี่ยได้ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับท่าน imam mahdi อะลัยฮิสสลามหรือ พระผู้ช่วยให้รอดของโลกจะได้มาปรากฏ ในความเชื่อของในแนวทาง Ansar Imam Mahdi อะลัยฮิสสลามหรือแนวทาง yamani นะครับนะเราไม่เป็นที่สงสัยแล้วว่าท่าน imam mahdi ปรากฏหรือยัง นะครับแน่นอนว่าท่านได้มาปรากฏแล้วนะครับใน เชิงรูปแบบหนึ่งหรือว่าเชิงสัญลักษณ์ปรากฏที่ที่เราเห็นได้ตาม ริวายะธรรมนาย นะครับและสิ่งที่ เป็นเรื่องที่สร้างความสงนต่อบรรดาชาวโลกนะครับว่า แล้วท่าน imam mahdi ปรากฏอย่างไร ท่านมาพร้อมกับสิ่งใด นะครับตามคำทำนายไม่ว่าจะเป็น ในทางอิสลาม ทั้งซุนนีชีอะห์ นะครับก็มีริวายัตที่จะบอกถึงการปรากฏอย่างเช่นการปรากฏของซุบยานีการปรากฏของ yamani นะครับการปรากฏถึงความ ความเสื่อมทรามทางศีลธรรม ที่ปรากฏขึ้นในแผ่นดินนี้เกิดปรากฏของการสงครามเข่นฆ่า ระหว่างผู้อ่อนแอกับผู้ที่มีอำนาจสูงกว่า เกิดการ เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคของโรคร้ายต่างๆนานามากมายเกิดการอุบัติภัย แผ่นดินไหว พายุร้ายแรงนะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่เป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม นะภาษาวิชาการว่า climate change นะ climate change นะครับที่จะทำให้โลกเราร้อนขึ้นใช่ไหมมันก็ปัจจุบันนี้เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันโลกเรากำลังร้อนขึ้นนี่คือเป็นสิ่งที่เรียกว่า หลักฐานเชิงประจักษ์นะครับสิ่งการมาปรากฏของ imam mahdi นะครับในในทาง yamani มีความชัดเจนมากที่ที่จะระบุถึงการรู้จักถึงการปรากฏของ imam mahdi ว่าท่าน imam mahdi คือคนไหน ดังนั้นเอ่อเอ่อเราจะเห็นว่าแนวทางอื่นนะครับแนวทางอื่นของอิสลามเนี่ยเขาจะถกเถียงกันตลอดเวลานะ ว่า เอ่อ เรื่องของการรู้จัก imam mahdi นะครับ แต่เขาก็รู้จักในแง่ของริวายัต แต่ว่าเขาจะขาดในซึ่งของเรื่องของการเรียกว่า ภาษาทางวิทยาศาสตร์ว่าข้อเหตุการณ์เชิงประจักษ์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในโลกปัจจุบันของเรานะครับในแง่ของทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งด้านสังคมทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้นี่คือสัญญาณปรากฏซึ่งสัญญาณเหล่านี้ได้ปรากฏใน รีวิวคำทำนายหมดแล้วนะครับดังนั้น เรื่องของการปรากฏของ imam mahdi นั้นไม่เป็นที่สงสัยแล้วว่าท่านปรากฏหรือยัง นะครับนะไม่มีไม่มีข้อสงสัยใดๆอีกแล้วในในทาง yamani เนี่ยคือท่านปรากฏแล้วแล้วยังท่านยังได้ส่งอะไรและส่งทายาทของท่านที่จะมาเอ่อ เอ่อแจ้งข่าวดีต่อโลกว่าท่านกำลังเดินทางมาแล้วนะครับโดยท่านส่งให้ให้ทูตของท่านเนี่ยเดินทางมาล่วงหน้ามาก่อน นะครับทูตในทายาทของท่านก็คือซัยยิด ahmed alhasan อะลัยฮิสลามผู้เป็น yamani ในความเชื่อของชีอะห์เนี่ย imam mahdi จะปรากฏก่อน อาจจะปรากฏไม่ได้ก่อนที่จะ yamani ปรากฏนั่นหมายความว่า yamani เนี่ย imam yamani หรือซัยยิด yamani เนี่ยจะปรากฏก่อน imam mahdi ซึ่งทั้งสองท่านนี้จะมีความเกี่ยวเนื่องกันสัมพันธ์กันในเครือเครือญาตินะครับซึ่งจุดนี้แหละที่ที่สังคมมุสลิมไม่เข้าใจ นะถึงไม่เข้าใจเขาพวกเขาก็เลยอยู่ใน วังวนแห่งความสับสนว่าใครกันแน่คือ imam mahdi นะครับนี่คือปัญหาของพวกเขาซึ่งสำหรับพวกเรานั้นได้ข้อยุติแล้ว เราพยายามนำเสนอต่างๆและข้อมูลหลักฐานต่างๆออกไปสู่สังคมข้างนอกแต่ว่าก็ นั่นนะครับคือมันก็เป็นไปตามยุคทุกยุคสมัยว่าการเชื่อถือผู้นำ นะครับที่จะมาจากพระเจ้าที่จากอัลลอฮ์นั้น จะถูก อะไรจ๊ะจะถูกความอาธรรมหรือว่าหรือจะถูก สังคมผู้มีอำนาจในสังคมนั้นจะคอยอะไรป้องกันไม่ให้เชื่อซึ่งก็เกิดขึ้นจริงแล้วในปัจจุบันดังนั้นการเชื่อการเชื่อเรื่องของ imam mahdi หรือการเชื่อเรื่องของ yamani เนี่ยจะเป็นเรื่องของปัจเจกเป็นเรื่องของบุคคลนะครับที่ไม่สามารถนำเอาความเชื่อแบบรวมหมู่มา มามาตัดสินได้คำว่าความเชื่อแบบรวมหมู่ก็คือความเชื่อแบบ เชื่อถือตามคนส่วนมากเชื่อถือตามคนส่วนมากก็ก็นั่นคือความเชื่อรวมหมู่ซึ่งมันไม่มีหลักฐานไม่มีหลักการในศาสนาอิสลามใน หรือศาสนาของพระเจ้าโอเคนะครับผมก็เกริ่นนำว่าณเวลานี้ผมก็ขอเรียกร้องไปสู่ชาวโลกทั้งหลายนะครับประเทศไทยมุสลิมประเทศไทยแล้วก็ ผู้คนทั้งโลกนะครับเพราะ imam mahdi ไม่ใช่มาแค่เพื่อสังคมมุสลิมหรือศาสนาอิสลามแต่ท่านมาเพื่อทุกศาสนา นะภารกิจของท่านก็คือการ เอ่อ อะไรฮะก็คือการทำให้ศาสนาของพระเจ้าที่มีสามศาสนาปัจจุบันนี้เป็นเป็นหนึ่งเดียวนี่คือภารกิจใหญ่ที่จะท่านจะต้องถูกการทดสอบการต่อต้านจากบรรดา อุลามะในศาสนาเหล่านั้นทั้งสามนี้นะครับในในค่ำแห่งแห่ง nisfushaban นะครับซึ่ง เป็นการถือเป็นค่ำคืนในการถือกำเนิดของ imam mahdi อะลัยฮิสสลามนะครับนะ ในสายธารแห่งอาฮลุลบัยต์นะครับนะและอีกท่านหนึ่งมหดีเหมือนกันนะมหดีก็คือมหดีแห่งยุคปัจจุบันถ้าพี่น้องสังเกตสังเกตว่าผมโปรโมทเรื่องงานวันนี้ผมใช้คำว่าในโซเชียลนะครับใน Facebook ว่า imam mahdi แห่ง แห่งกาลเวลาและ imam mahdi แห่งยุคสมัย นั่นคือหมายว่ามันมีสองชื่อ imam นี้สอง imam นี้ปรากฏขึ้น ทั้งสองท่าน imam mahdi เหมือนกันแต่ปรากฏคนละยุคสมัยกันแต่ทั้งสองนั้นมีความสัมพันธ์เชื่อมเชื่อมโยงกันนะครับในเชิงของความเป็นบิดาและบุตรนะครับซึ่งจากเหล่านี้ซึ่งขอให้พี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับได้หันมาความสนใจนะถ้าพี่น้องทั่วโลกพี่น้องมุสลิมได้ได้เชื่อมต่อความสัมพันธ์เหล่านี้ทั้งสองนี้ได้พี่น้องก็จะหมดปัญหาว่า imam mahdi มาหรือยัง
อัลลอ
ฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด
Al-a'immah wal mahdiyyin.
วะซัลลิมตัสลีมัน